สวัสดีครับผมนายทองทรัพย์หมื่นแสงนะครับเป็นเจ้าของ ธุรกิจร้านสะดวกซัก แบรนด์ Dr.Tiger นะครับ ก็ปีนี้เราก็มี เปิดแฟรนไชส์เรื่อยๆกับลูกค้านะครับและก็จะมี product ใหม่ๆซึ่ง จะเป็นของกลุ่มนักลงทุนย่อยที่อาจจะอยากจะทำ ธุรกิจแบบตัวเองไม่ต้องดูแลอะไรเลยนะครับก็คือเอาเงินมาให้เราแล้วเราช่วยดูแลบริหารให้เป็นลักษณะของการลงทุนขนาดย่อยอย่างเช่นลูกค้าอยากจะทำ5สาขา10สาขา แล้วก็ไม่อยากรับความเสี่ยงใดๆทั้งสิ้นนะครับก็ มาคุยกับเรานะครับว่าท่านจะเปิดร้าน ลงทุนเท่าไหร่จะลงทุนกี่สาขาสาขาละเท่าไหร่และ ทางบริษัทเรานะครับจะให้ 6% ต่อปีคือผลกำไรแต่หลัง4ปีเนี่ยท่านสามารถ ไม่ลงทุนต่อได้นะครับโดยที่ทางบริษัทเราจะคืนเงินให้กับทางลูกค้าไป 100% นะครับถ้าสมมุติท่านลงทุน 2.5 ล้าน ต่อ1สาขา เราก็จะคืนเงินทุนที่ท่านลงทุนไปให้นะครับหลัง4ปีแต่ถ้าหากต้องการลงทุนต่อก็จะได้ เหมือนเดิมก็คือ 6% ต่อปีนะครับ 6% นี้เป็น เงินลงทุนที่ค่อนข้างจะมั่นคงเพราะว่าไม่มีความเสี่ยงนะครับ เราจะให้เหมือนกับให้ดอกเบี้ย ให้ผลกำไรตอบแทน ทุกปีกับนักลงทุนนะครับวันไหนที่นักลงทุนจะเอาทุนคืนก็สามารถเอาทุนคืนได้ 100% นะครับอันนี้คือ ปีนี้ที่แบรนด์ของไทเกอร์ ที่จะ ทำเป็น โครงการขึ้นมาและก็ตอนนี้ก็มีนักลงทุน มาลงทุนแล้วหลายท่านอยู่นะครับ ครับความแข็งแกร่งของแบรนด์เรานะครับเราเป็นมืออาชีพนะครับในการทำร้านสะดวกซัก เรื่องการคำนวณการคืนทุนเป็นสำคัญ ทำเลที่ตั้งนะครับร้านใหญ่ร้านเล็กนะครับแล้วก็บริการหลังการขายนะครับ แล้วก็เราเลือกคุณภาพเครื่องที่ดีนะครับให้ใช้กับตัวเองและ มาใช้กับ แฟรนไชส์ผู้ซื้อแฟรนไชส์ด้วยนะครับถ้า ท่านที่สนใจนะครับจะทำธุรกิจร่วมกับทางไทเกอร์ไม่ว่าจะเปิดแฟรนไชส์เองหรือ ว่าท่านจะเป็นแค่นักลงทุนเอาเงินมาให้ทางไทเกอร์นะครับ เปิดร้านให้นะครับแล้วก็ รับผล ตอบแทนที่คงที่นะครับแล้วก็ถึงเวลาหมดสิ้นสัญญาก็เอาเงินคืนไปโดยที่ไม่ต้องมีความเสี่ยงในการลงทุนนะครับ ติดต่อมาที่ไทเกอร์ได้นะครับแล้วสุดท้ายนี้ก็ขอฝาก ทาง ลูกค้านะครับผู้ที่สนใจที่จะเปิดร้าน